เออภาษีมาทางนี้
อืม อากอยเฮียนขับรถครั้งแรกในชีวิตเพิ่นเพิ่นว่า อยากเฮียน อยากเฮียนแต่ด้นล่ะบ่ได้เฮียนนะ มาแล้วหลอดเซยโอ้มีการเล็งอีกทางคันเล็งอีกทางมันเจือกเด้อหัวหน้า ทางก็โคตรน้ำ โอ้โห เฮ็ดแห้งแท้เฮ็ดแห้งแท้
เอาเส้นไปแล้ว
โอ้โห โอ้จอดโอ้เบรกแห้งเกิน เป็นหัวซักผู้นั่งในผู้นั่งน้ำอยู่ใน ผู้นั่งน้ำอยู่ในหัวซักแล้วเบรกนี่นี่ สายยาว เป็นจังไดเป็นจังไดโอเคอยู่บ่ <laughs> เป็นละเต้มาเนี่ย
เป็นจับตัวเดียวหนึ่งไหน
เป็นละบ่ เป็นเลยบ่
ยังบ่เคยจับเออ
ออกทางไงได้บ่กะว่า
ได้
โอ
ส้บาย
เออ
ออกทางใหญ่ก็สบาย
อืม
ยกล้อแล้วเหรอมันจะยกล้อ เอาคนบ่เคยขับอีหลีไหนอีหลีบ่เคยจับอีกเคยแต่เบิ่งเขาขี่
บ่ แม่น เออ ส่วนสอง
มีนางเอกมาเบิ่งเบิ่ง
สองสองสาวสองสาวมาเสียเนาะ
หลังจากกินข้าวแล้วมาเบิ่งกูขับรถ
เออ สองสาวมาเสีย
เอฟ ซี เคยเป็น เอฟ ซีเรา
เป็นเอฟ ซี คอย
อืม
เขาพวกเจนเซ่นพวกจีน
จน
นี่แหละว่าผมซื้อจับตะบิดเด้อ
เออ
มันก็คือจะคือจับรถไถนี่แหละ ผมเคยแต่ไถหน้าได้เราบ่เคยจับจากเถื่อ
เออ
เคยแต่ขี่
เก่งแล้วสำนีเก่งแล้วเป็นบาเดียวขึ้นบาเดียวยองเลย
หอบเดียวได้เลย
อืม
เก่งอีสัก บอก เขาสิลองออกทางไงให้เบิ่ง
ไป
ส้นมดแถว
อืม
ข่อยบ่ย่านดอกคนข่อยย่านเจ้าเบรกแหละแบบเออแล้วรถมันดับเนอแล้วเขาก็สิด่าเจ้าไปทางเทื่อ
ครับ แล้วเขาส้นล้าง
เขาเลขแล้วมันก็สิดับแม่นบ่
ไปเต้นขึ้นในหมวดบ่
ไม่ได้ไปนะ
สองสาวมาเสียเนาะ
บอก
มาเสียก้อยขับรถ
เจ้า ไปลินใส่คือ
ไปเนาะนอน้
โอ นั่นนี่บ่แดดบ่ บ่แดดบ่
เขิน
เอาขอบใจทางไม่เกินเราไม่เกิน
เป็นผู้ซ้อนเนาะไม่เขิน
ที่ซ้อนเอาขับรถ เออ บอกว่าอันนี้ขาดอันนี้คันเร่ง
แล้วเหยียบอะไรกัน
กูแน่บ่สินะ ตัวใดวะ มันสิใช่เลยนี่กูไปแล้วตัวใด
นั่นแหละกูจะแบบจะขี่ไปเลยแบบจะจะเหยียบค่ะแล้วจะงมใส่เลขอยู่นะแล้วก็ปล่อยบาทเดียว
มีแต่ไม่เคลื่อนเนาะไม่เคลื่อนนั่นเป็นคนเอาเขาเหล็กกันขึ้น
แสดงว่าขับคนเดียวยังบ่ได้ต้องไปกับเพื่อนตลอดไปคนเดียวบ่ได้
นี่แหละไอ้วนมาอ่อนกันนี่เขาก็สิกลับเมื่อห้องแล้วอยากมาลองซื้อยังน้องก็เห็น
ขับออกมาเลยขับออกมาเลย
บอกอะ
นี่ <laughs> มาเมื่อกี้นี่บ่ค่ะ
มันมีเดินเป็นเพียงอันให้เบิ่งแน่ไม่ไหวขึ้นอีกหน่อยหนึง
อันนี้มันอนาโพดเดินไปเบิ้งเหือพวก
สถานที่เฮาเนาะก็
คนสีดำ
ไกลอะนะ
อืม
ปกติก็ดำอยู่แล้วเนาะ มันดำเติมอีก
โอ้มันบกเกี่ยว
อ่าสถานที่เฮาก็คือสนามแดง
มันหอดทางเปรียวแล้วสตอกลง
ปักเซ่เนาะ
มันอยู่ที่ทางเปรียวและกำลัง
มาทอดคน มาหอดกันนี้เขาก็จะปิดคลิปเพลงตอนนี้เนาะมันชิโดนเกินไปเลยเนี่ย
ฝาก
หากินง่ายนี่เฮียนขับรถกระถ่ายครับเบิ่ง ผมเคยครับจะเตือนนี่แหละ
ครั้งแรก
ครั้งแรก ครั้งแรกที่เราขับรถ นี่แหละอยู่ปากเซ่ตอนเนี้ย
มื้อหน้า มื้อหน้ามื้อหน้าขึ้นมาแล้วซื้อรถซื้อรถใหม่เด้อ
โก้นี่แหละไอ้ก้อยคือรถ
ซื้อรถใหม่ให้จะขับรถเออซื้อเลย
ดีแม็กซ์สองพันเก้า
อืม
หากระจุบตีนมัน
ไปทีหลัง
ตีนกันสิบ่จุบสับตีนละ ย่างนอกย่างนอก จุบอันนี้แม็กก็ยังบ่ได้ได้
เพราะว่าเพิ่นเฮียนแหละเพิ่นสิเพิ่นสิออกรถใหม่เด้สิได้ขี่นำเพิ่นแหละ
บอกไปเลยบ่แม่น
บอจะหน่อย
ขอขี่น้ำแม่เด้อน้องเบียร์น้องได้ขี่น้ำแม่เด้อ
อันวันที่อะไรก่อนเมื่อนะฮะ จะหน่อยสิเมื่อบานมันก็เอาอะไรไงเมื่อเลย
ลองไปซื้อไปไหมปิดถอมันดุนเลยเอาสะพ่อหนองนี่เนาะ นี่แหละเมื่อยเด้ไปเมื่อนะ
นี่รถรถรถไอ้ปืนที่ครับเมื่อขั้นนั้นแหละ
อ่า
ไปไปละไปหับจ้างเขาเนาะคนอ้อย ไอ้บอกเพื่อให้เขาว่าครับให้อากอยครับเขาก็ครับ
ถามความรู้สึกสองสาวนี่ก่อนไปจะได้เห็นอาก้อยขับรถ
ตื่นเต้นนะ
บ่บ่ได้ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
แต่ย่านหลายกว่าย่านมันดับแต่ละเทื่อนะ
ว่า
เบิ่งเพิ่นใส่เลขหนึ่งไปเลยได้
เออสามารถ
เร่งไปแบบแมน
เพิ่นสิพาไปเที่ยววัดภูสิไปบ่สมมุติว่า
ไปไปไป ไป
ไอ้เตยก็สิเมื่อแหละตอนแรก
เออ
เมื่อแรกแรกก็ว่าจะเปิดมาสองมือตอนนั้นเมื่อ
เออ เมื่ออีกแล้วเมื่อ มาสองมื้อ
อันจะปื้อไกลบ่ไอ้
มื้ออื่นเวียกเด้ ร้อยปลายลัก
ลอยไป
ประมาณชั่วโมงปลายเนาะสองชั่วโมง
เออ แม่นสองสองสามชั่วโมงนี่แหละ
เอาแหละพออะไรไม่เกินเลย
บ๊ายบายเนี่ย
บายบาย
จุบล่าเนี่ย
เอามาฮอดนี้เราก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเพิ่นได้ประมาณ เอาสำนี้ก่อนซอบๆก่อนพุ่นนะ
เอา
มื้อหน้าเพิ่นสิออกรถมาเองเพิ่นสิขับแม่นแต่ว่า
ออกรถอีกสิไปรับจ้างคนอ่อยเขาก็ยังว่าสิออกรถออกรถ
เออ
สิไปรับจ้างคนอ่อยอันเนี้ย
ฮู้ฮู้แล้วติเบรกบ่ได้คันเร่งบ่ได้เกียร์เข้าจะได้จังได๋
เบรกทางขวา
ถอยหน้าถอยหลัง
สุดเลย เบอร์เหือง
เอาก่อนยังยังสองนาทีเอาก่อน
พ่อนี่อะไรปะ อีกสองนาทีพ่อ
เออเอาเช้าๆนี่เอา
นี่ถามนางเอกนี่กินข้าวแซ่บบ่ว่าสิถาม
โอ้
เออ
ยคนละเรื่อง
คนละเรื่องเลยจะได้มื้อนี้ตั้งตั้งตั้งใจมาเบิ่งอาก้อยขับรถนี่บ่
บ่บ่ได้ตั้งใจกันมันสิไปกินข้าวเปิดละชวน้ไปสนามแดงเด้อก็ยังงงว่าไปเฮ็ดหยังบัดแล้วมาเจ้าแท้ความมาเบิ่งข่อยขับรถอ๋อ
โอ เออ อันนี้มาเบิ่งเนาะ อ่า อันนี้ก็คือ แลนสาวนี่มาจากสวรรค์เนาะสาวนี่เนาะ
ดาน้อยดา
โดยสวัสดี
ด้านน้อย
ซื่อ
ได้มาจากสวรรค์
นางซีสุดา
สาวสวรรค์เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้ออ่า
ดาดาลิง
อันนี้ก็น้องบี้เนาะเพิ่นก็มีสองของเพิ่นนะ
บี้ยังก็
น้องมีพาเที่ยว
บี้พาเที่ยว
เออบี้พาเที่ยวฝากไปติดตามเพิ่นเนาะ
ไปเที่ยวใช้คืนนี่
น้อง บี ซี ดี
โต
บ่ได้
ไปไซนอน
ซื้อซองภาษาไทยได้แม่นบ่
โดย
โอเคบี้พาเที่ยวเนาะ อืมอันนี้ก็คือ
เดี๋ยวหมื่นน้อยหนึ่งเว้ย
ไมเคิลเป็นผู้สอนแล้วก็
เจ้าบ่จับมัน
อันนี้ก็คือไฮไลท์ของงานเนาะ สุดยอดหลายมื้อนี้เพิ่นว่า
สุดยอด
ครับครั้งแรก
อีกด้นบ่
อีก
ของเฮานี่
อีกสองนาที
อีกด้นบ่
เอาอีกบ่หอมหนึงเอาอีกหอมหนึงซะ
เอาอีกความหนึ่งเนาะให้เจ้าเนาะ
เออเออ
เออเอาเพิ่นยังบ่ทันฮอดแปดนาทีเบิ่งสิไปคนเดียวให้เบิ่งเด้อ
เออ ไปคนเดียวเหรอเออ
ใส่เลขนี่บ่เนาะบัดนี้
ไปไป
เฮ้ยขึ้นน้ำบ่ตุยเลยบ่ตุยขึ้นน้ำเลย
ไปไป
เด้อ
เออ มามา
ระดับข่อยแหละเบิ่งโลด
ขึ้น
ดักแท้ๆยังบ่ออก
จะไปทายบ่อ่ะ
ไปว่าดัก
ทายสัมผัสซ่าๆถ่ายแล้วก็เอาเอาไม่อันนั้น เอาโอ้ บ่ธรรมดา
ไป
<laughs>
เด้อ
เอาแท้บ่นี่เอาแท้บ่นี่
เอาแท้โลด
อ้าวเบิ่งเบิ่ง
จะเบิ่งเด้อ
เออ
นี่ละว่าไอ้ตุ้ยเลขหนึ่งบ่เนี่ย
เออเลขหนึ่งอยู่เป็นอา
ได้แล้วบ่เลขหนึ่ง
แต่ บ่บ่ขึ้นไปเออ
นี่บ่
โอเคค่อยโอเคค่อยออก
เลขหนึ่งแล้ววะนี่
เอ้ยโอ้โซสุดยอด บ่ธรรมดา
ได้แล้วเลขหนึ่งนี่ทุกคน
เก่งหลายเก่งหลาย
เก่งวะน้องนี่ถ้าเบิ่งนี่
เก่ง
เลขสองวะนี่
เออเลขสองดึงซื้อเลย
ว้าว ครั้งแรกอีนี่ดิผมเคยจับรถอีกจับเองรถกระใจกล้าเลยได้
เออ แมน
แมน
มันบ่ยากนะขับรถ
นี่แหละขอบใจทางไอ้ตุ้ยเนาะที่เพิ่นมาตั้งแต่อันนี้แหละ
เออ เออ
มาตั้งแต่เอียงอัตตปื้อและเพิ่น
อัตปื้อ
เฮาก็อยากลองขับรถเนาะเพราะว่าเห็นแต่เขาขับเนาะเขาว่าว่าก้อยขับรถเนี่ยขับบ่เป็นอ้ายเขาก็เลยให้สอนซะ
เออ เออ เออ
บ่สอนเราก็สิให้สอนเขาสิจับเอง
แมน
ขอบใจลิ
อ่ายาว ของจิ๊บจ้อยเนาะก่อยเนาะ
จิ๊บจอย สำนี้มันจิ๊บจอยอยู่แล้วนะ
ของจริง เออ
อาก้อยมันเก่งทุกอย่างนะ
เก่งแล้วเก่งแล้วสำนี้
มีพรสวรรค์ตั้งด่าน
อ่า
ของเพลงก็ได้แต่บ่มวน นี่แหละ ที่พวกเรารู้จักกันมาก็เด้ๆตุ้ยสอนขับรถ
อืม เออ
มันก็เปลี่ยนกันนั่นแหละวะเนาะ ความหูมันก็ ไผก็มีความหูแต่ว่ามันความหูต่างกัน
อืม
ไอ้ตุ้ยสอนเราขับรถมันก็ดีใจเลยนี่
อืม โอเค
โอ้สุดยอดหลายขอบใจไอ้ตุ้ยหลายๆเพิ่นกันสิเมื่ออัตตะเปื้อแล้วเนาะเวลานะ
เมื่อเมื่อ
เวลาจังโมงจังสิเมื่อ
ประมาณห้าโมงแรง
ห้าโมงหน่อยตุ้ยสิเมื่อ
เออ
เมื่อป้าเอาอีแลพวกเฮาก็เงาอีแลอยู่ในห้องมีแต่อยู่สามชายอะไรเท่าคำซีแล้วก็
เออ คำแสง
คำแสงแล้วก็
เออ
ไปอีกเบิดแล้วก็เฮา
อืม
นี่แหละเนาะการขับรถก็บ่ได้
แล้ว มีหยังกะสิมา สุดยอดเก่งหลาย
ฮ่า ชนไม่ขึ้นเลย
สม สมเสยสมเสยนะ โอ้
นี่แหละ
โอ้กำลังใจกำลังใจที่ดี
เจ้าหน้าที่นะเจ้า
สองสาวได้แล้วกำลังใจที่ดีสองสาวอยู่เลย น่าสองสาวยืนเสียทาอยู่มาเธอ เบรกที่หัวซักอะก่อยเห็น เบรกที่ผู้สาวนี่นะ ไปบ่ผู้สาวว่าสิ
ไปบ่ ตรวจตรวจ
ไป
ไปลงมา
โอเคปิดคลิปสุดนี้แหละพี่น้องอาก้อยแต่ว่า
มาหอดกันนี้เฮาก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
เออสำเร็จอาก้อย
ไอ้ตุ้ยก็สิเจ้าหน่อยสิได้เมื่อยเลยนี่
อืม
พวกเฮาก็เมื่อยแล้ว
โอเค
เขาไปกินอเมซอนปะ
ไปขึ้นมาโอเค
ไปบ่ ไปอเมซอน
ไปซ่อนต่อ